สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียหลำนำเล่น วันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลวันพฤหัสที่ 12 กันยายนโดยวันนี้จะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 3 คู่ คู่แรกจะเป็น TPS พบจิปโป คู่ที่ 2 ฟลาเมงโกพบบาเฮีย และคู่สุดท้ายแอตเลติโกมิเนโรพบซาเปาโล แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอลเราเฮียเป็นกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวันในกลุ่มเฮียบอกกันยับยับหากสนใจไปครอบครัวในกันกับเราสามารถอะไรไปได้ที่ @lum9 คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์คือคู่ระหว่าง TPS พบจิปโป ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมทางด้าน TPS แข่ง 22 นัดชนะ 11 เสมอ 5 แพ้ 6 อยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทางด้านจิปโปแข่ง 22 นัดชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 6 อยู่อันดับที่ 3 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นทั้งสองทีมที่ผลัดกันชนะ 2 ครั้งแพ้ 2 ใน 4 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์ต่ำทั้งหมด ต่อไปจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมาจาก TPS 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 โดยเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 3 ส่วนทางจิปโป 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 โดยเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาด TPS เปิดบ้านเสมอกับจิโป 1-1 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างฟลาเมงโกพบบาเฮีย ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้ง 2 ทีมทางด้านฟลาเมงโกแข่ง 24 นัดชนะ 13 เสมอ 5 แพ้ 6 อยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ส่วนทางด้านบาเฮียแข่ง 25 นัดชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 8 อยู่อันดับที่ 7 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นฟลาเมงโกเป็นฝ่ายชนะทั้งหมดใน 5 เกมหลังสุด โดยมีสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ต่อไปจะมาดูผลการแข่งขันของสองทีมเนื่องจากฟลาเมงโก 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 โดยแบ่งสกอร์สูง 3 ต่ำ 2 ส่วนทางบาเฮีย 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยแบ่งสกอร์สูง 1 ต่ำ 4 ผลสกอร์ที่คาดฟลาเมงโกเปิดบ้านเอาชนะบาเฮีย 1-0 มาต่อที่คู่สุดท้ายระหว่างมิเนโรพบซาเปาโล ก่อนอื่นเรามาดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีม ทางด้านมิเนโรแข่ง 23 นัดชนะ 8 เสมอ 9 แพ้ 6 อยู่อันดับที่ 10 ของตาราง ส่วนทางด้านซาเปาโลแข่ง 25 นัดชนะ 12 เสมอ 5 แพ้ 8 อยู่อันดับที่ 6 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมซึ่งเป็นมิเนโรเป็นฝ่ายชนะ 3 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 1 ใน 5 เกมหลังสุด โดยจะเป็นสกอร์สูง 3 เสมอ 1 ต่ำ 1 ต่อไปจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมาจากมิเนโร 5 นัดหลังสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยแบ่งสกอร์สูง 1 ต่ำ 4 ส่วนทางซาเปาโล 5 นัดหลังสุดชนะ 2 แพ้ 3 โดยแบ่งสกอร์สูง 2 เสมอ 1 ต่ำ 2 ผลสกอร์ที่คาดซาเปาโลยันเสมอมิเนโร 0-0 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจก็ได้เลย แต่ถ้าก็บอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์ตามเฮียมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจติดต่อเฮียมาทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ได้เลย